ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกเผยความรู้สึกดีใจได้ขึ้นหมอลำวงใหญ่นั่นก็คือระเบียบวาทศิลป์พร้อมกับได้ร้องผลงานเพลงพบรักที่แม่กลองกับไอ้เต้าท็อปนรากรวสันตัวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับผมบุ้ยพี่น้องครับผมต้องถือว่าเป็นภาพประทับอกประทับใจเลยนะครับสำหรับน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกไปกับคุณครูชินจังพี่น้องเอ๋ยไปหลังเวทีระเบียบวาทศิลป์วสันตัวและไปเที่ยวนี่พี่น้องครับผมไปขึ้นหมอลำวงใหญ่บุ้ยครั้งแรกในชีวิตวสันพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดที่ฟังเรื่องเล่าของน้องซีแกรมนะฮะนุ่งเจราฝากกดหัวใจฝากกดแชร์หรือว่าเซฟคลิปไว้รวมถึงได้ฟังเรื่องเล่าแล้วคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับผมมันเป็นแบบนี้ตัวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยน้องซีแกรมบอกว่าจังสี่นะครับ ขอกราบขอบพระคุณทีมงานผู้บริหารวงระเบียบวาทศิลป์และพ่อบิ๊กแม่แพรวเป็นอย่างสูงนะครับวาสันตัว ที่ให้โอกาสซีแกรมขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์เพราะแกรม ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้มายืนบนเวทีใหญ่ขนาดนี้แกรมดีใจมากๆและตื่นเต้นมากๆครับที่ได้เจอพี่ท็อปนรากรเจอพ่อเอ๊ะและพี่ๆทีมงานในวงระเบียบวาทศิลป์ทุกคนขอบคุณแม่ๆพี่ๆ FC หน้าเวทีที่มาให้กำลังใจแกรมนะครับรักทุกคนวสันพี่น้องครับผมเอ้ยน้องซี่แกรมได้ขึ้นระเบียบวาทศิลป์แล้วนะครับผมแฟนคลับแฟนเพลงนี่โอ้โห ตามไปให้กำลังใจหลายหลายพี่น้องครับผมและแน่นอนนะฮะท็อปนรากรกับพึ่งแบบว่าร้องผลงานเพลงพบรักที่แม่กลองไปนะฮะซึ่งเป็นผลงานเพลงของน้องซี่แกรมนั่นเองนะครับผมพี่น้องครับผมท็อปนรากรนะฮะบอกว่าจังสี่บัตรที่เนี่ย โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว เจ้าของเพลงมหาประทับใจหลายวาสันตัวนี่คือเจ้าของผลงานเพลงพบรักที่แม่กลองน้องซีแกรมแล้วก็มากับคุณครูชินจังวสันพี่น้องเอ๋ยแล้วก็บอกว่านี่แหละเนาะทีมงานโตเกียวมิวสิกเดี๋ยวจะให้ดูว่าบรรยากาศเป็นจังใดวสันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไอ้เต้าท็อปนารากรเพิ่นวามานะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินพี่น้องครับที่มาแห้งอีหลีเนาะสำหรับน้องซีแกรมนะครับผมและกาควงคู่มากับคุณครูชินจังพี่น้องครับอู้ผ้ากันพักผ้ากันดันผ้ากันดังพี่น้องครับและที่สำคัญเลยนะฮะนี่คือความฝันของเด็กใหม่คนหนึ่งเนาะอยากขึ้นหมอลำวงใหญ่อยากขึ้นระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมได้เห็นตามความฝันแล้วบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่ละได้เมืองเรื่องราวของน้องซีแกรม และกับคุณครูชินจังจากโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับผม อุ๊ยโตเกียวมิวสิกส่วนตัวว่าเป็นโตเกียวนะฮะโตเกียวมิวสิกนะครับผมกับผู้ใดชื่นชอบนะฮะกับคอมเมนต์เข้ามาเนาะรวมถึงแม่แม่แฟนคลับทาง FC วงระเบียบนะครับผมอยากให้น้องซีแกรมไปขึ้นอีกกับเม่นมากว่ามากกันแล้วกันนะครับผมได้เห็นน้องแบบว่าโอ้ยยิ้มสดใสแบบนี้กับประทับอกประทับใจเนาะพี่น้องเนาะเอาตั้งใดกันแล้วแต่นะครับผมบักหลานุ่มเจระฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจระอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดเซฟคลิปไว้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาเว้านัวหัวมวนน้ำกันนะครับตอนนี้หนุ่มเจระไปแล้วสวัสดีครับ